สวัส สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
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 ว่าอายจะฮักไม่มีวันจางสัญญา
สวัสดีค่ะ
ว่าจะเคียงข้าง
โอเคค่ะ วันนี้มื้อนี้กะ งานอยู่ข้าง แมคโครระยองนะจ๊ะแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหน้างานกันนะจ๊ะ อีกสักครู่เราก็ถึงหน้างานกันค่ะ
อู้รถฮาเล่บอก
ฮาเร่ฮาเร่ฮาเร่ ฮาเร่ฮาเร่ฮาเร่ ตอนนี้ล่ะกำลัง อะไรพ่อ
หน้าปกอันใดจ้ะ ถ่ายรูปแล้วก็แต่งธรรมดาแล้วค่อยเอาไปอัพใส่ก็ได้
เออ อ๋อ
เฮ็ดตอนนี้ก็กดแก้ไขตรงรูปภาพต้องต้องกดถัดไปอีก ใช่ล่ะเดี๋ยวบ่เห็นเออนี่เดนั่นกดแก้ไขหมองรูปภาพน้อยๆน่ะ กดปากกาดินสอน่ะ
มองดินสอมองดินสอ
แล้วมันก็จะมีว่าถ่ายไหมมันก็สินับ
เออ
อ๋อมีแล้วก็อัพเลย
ใส่ ฉ่ำเนาะวันนี้ฉ่ำเนาะ
หน้าเหรอ
ฉ่ำไหม
ชาโบะ
แอปจ้ะ ใช่แอปจ้ะฉ่ำไหมน่ะ ฉ่ำหรือเปล่า อุ้ย
ถ่ายทอดสดเหรอคะ
พาไปเลย พอจริงๆไทยคลิป พอจริงๆไม่ได้คลิปมื้อนี้ <laughs> ไป อึ๊บ อ่ะ อุ๋งอิ๋ง
นี่ค่ะน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อ ถ่าไปก่อนเด้อพี่น้องในไลฟ์สด <laughs> คำว่าถ่ากันหลายๆ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้เขาข่าวว่าถ่าหกสิบสี่คนเหรอ
นี่โอนเงินมาไล่มาให้เลย
ค่ะ
อะไรอ่ะ
แต่ถ้ารีดมันก็เหมือนดูบนผมสุขภาพอยู่นะหมอน แต่ถ้ารีดมันก็ถ้าไม่รีดมันก็จะดูแลเป็นแห้งไปเลย
มันเงาเนาะถ้าเรารีดผม
ใช่มันผัดมันผัดผมเวลาเราสระมาไง คือเราสระ ทำไมเราสระผมมาแล้วทำไมผมเรามันไม่เงาใช้ใช้ทรีทเมนต์นี้ใช้ทรีทเมนต์นั้นมันไม่เงาเพราะว่า เราไม่ได้ไดจี้ไงมันต้องไดจี้ลงไดจี้ลงให้ผมมันผัดผมมันเงาใช่มันจะขึ้นเงา
มันถึงจะขึ้นเงา
เหมือนรีดเหมือนกันแล้วต้องรีดให้มันขึ้นเงาอย่างเงี้ยรีดให้มันตรง
นี่ฮักเล่นเล่นบ่เป็นนา
นี่ฮักแน่นๆไอ้
ย
เพลงนี้อิ๋งอิ๋งลอง
อายเรา
พ่อ
มวนเนี่ย
อ่านถ้าลมมา
หวาน ถึงหน้างานแล้วถึงหน้างานแล้วถึงหน้างานแล้วจ้า
เราไกล พอนางานแล้วจ้า
คุณน่ะอุ้ย ผู้ใดน่ะ ผู้ใดน่ะอุ้ยลิซ่าน้อย
อ้าวท่านโหนไปยื่นเลย
ท่านโหยเห็นน่ะ
แม่มี
คุยสาวไปแท้เลย
มีห้องน้ำบ่
โต
สาวแก่แม่ใหม่ต้องให้เล่าล่ะ
เออ
ห้องน้ำมีบ่
ห้องน้ำบ่จ้า
ต้องมีสิแม่ เมื่อกี้เราก็ลืมแวะปั๊มแมว
มีไง
น้องยังสะออน แล้วในห้องน้ำเป็นห้องน้ำประมาณ
ไหน
ตู้ห้องที่หนึ่ง
ตัวคอนเทนเนอร์
เพิ่นเขาว่าเบิ่ง
อุ้ยคุณเด็กห้องน้ำ
สองพัน
พันเหรอ
มีมีห้องน้ำ
แปดร้อย
สองพันกว่าเหรอ
มีมี
ใช่ใช่
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่
แล้วมาขอ
ใช่แต่
ใส่มือใส่มือห้องน้ำห้าบาทห้าบาท
พรเจ้าแม่สอง
อ๋อ
โอ้ยอิ่ม
นา
ถ้าหาบาทแสดงว่าห้องน้ำล่ะ
ช่วยเป็นพยาน ว่าอายจะหา
อุ้ยอยากเดินออกมาเสิร์ฟของกิน
ไม่มีวันจาง สัญญาให้ ว่าจะเคียงข้างเจ้าแม่สองนาได้บ่ละ
ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อู้ยตอนน้ำกินน้ำโคกแหมแต่ปานนั้นก็บ่อ้วนอยู่เงือดไหล
หอม
คนอยากอ้วนมันก็บ่อ้วนเด้
แบบยกยกยอยกเลยได้บางหันเนี่ย
อันนั้นเด้ ไอ้บางอันพออันการใช้ว่ามันเป็นตุ่มหัวมันอ่ะ มันเป็นตุ่มแบบ
ไอ้สดเดี๋ยว
อ่า
หอบใจที่มันเสียสูญ
นึกว่า นึกว่าหอบฝันมาหลังหาน <laughs> หอบ
หอบเอาความฝัน
เพื่อจะคืนหอบแล้วนะ
มีงูอย่างงูผมแต่
ฮะ
ใช่
เอาให้ไปจอดใส่ละ
พ่ออย่าไปปาดดากงัวเพิ่นเด้อ
ว่าย ซอยจู่แล้ว
เอาไปจอดใส่ละ
ซอยจุ
ว้า
ว้า
อย่าไปหลักว่าเขามาซอยจุได้พอ
พี่น้อง
เอาก็ไปจอดให้หนู
ออกมาคน
พ่อเอกแล้วมากินซอยจุอีหลีเด้
โอ้ยเห็นซอยจุบ่ได้เห็นงัวบ่ได้สิที่ซอยจุอย่างเดียวเลย
เห็นงัวนี่น้ำลายไหลเลยล่ะ
หน้าตา โมก็พอหูโต
เออ
อุ้ยมีสระน้ำพร้อม
ว่าอยู่สวนเขา
แน่ มันแม่นอัน
มันจบกันแล้วในคำ
เขาอาบน้ำกันมองนี่ติ
เนี่ย
ท่าเรา ไอแอบมีเขา
โอ้ยแต่ว่าเดินจอดรถกว้างแฮง
หักแปลลมแปรตา
นี่ตัวนี้ถอยถึง
เฮ็ดดีส่ำใด
นี่เลยค่ะรถปอสใช้กันไหนตัว
ก็ยังเลือกมัน
แม่หน่อยอุ้งอิงกลับหัวเองบ่
อ๋อ
หืม
อุ้งอิงกลับหัวเองบ่
อ๋อ เวลาคอร์ด
ตอน ตอนคลอดน่ะ
บ่หมอหมอหมุนให้
หมอหมอพลิกแม่นบ่
หมอกลับให้
หมอหมุนให้
หมอ
หมอหมุนให้
ตอนนี้พ่อเอกก็กำลังหมุนให้คือกัน
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหมุนให้ว้าย
เวียนหัว
เอฟ ซี มาถ่าหลายแฮง
กำลังหาหม้องจอดอยู่
เอฟ ซี ก็
เดี๋ยวพี่วันนี้ขอ ลงก่อน
เอฟ ซี ก็กำลังหลั่งไหลมาถ่าลุยถ่าถ่ายรูปกันเนาะ
ให้พี่วันอิง จัดระบบก่อนนะคะ
แต่งหน้าเช็ดหน้าเจ้าของอะ
พุ่นน่ะอ๋อพี่น้องข้อยเออเบิ่งพุ่นน่ะ
ไผสีงามคือพี่แองจีเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยกล้องกล้องมาอยู่กล้องหน้าแหม
เบิง เดี๋ยวพี่วันอิงขอจัดแถวข้างล่างก่อนนะคะ
เห็นเมากับคง
คือลงไปนั่งบนไหนดิ
ขอพ่อพ่อแม่แม่ เข้าใจได้เด้อจ้ะ
เปิดกล้องหลังพี่มอน
เพราะว่า น้องอุ้งอิงกะ
เอาเพลงในจีนลิขสิทธิ์บ่
ลูกน้องกัน
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
ห้องเงา
บอกไปหาลงไป
เสียงเขาเอิ้นควันปิดไมค์
โอ้ เอาขาไป
ปิดไมค์เลยเดี๋ยวพี่มันอิงลงก่อน
นี่เราบอก
โอ้ ใส่ใส่ ไหนเขามาถ่าถ่ายรูปกับอีหล่าโอ้ยมักหลายพี่น้องมักหลาย มักหลายหนึ่ง
ปวดท้องไหม
แน่ๆแม่หน่อยอย่าเพิ่ง
โอ้ยปวดปวดท้องบ่ไหว
ห้องน้ำอยู่ไสอ่ะ
อู้นข้างหน้า
ไม่ไกลแท้ ป๊าดเขามาถ่าถ่ายรูปนะอีหล่า
โอ้ ยแม่อะไรแม่
แม่ไหน
แม่ไง
อ๋อ อีกก่อนจากนั้นนี้มีการตั้งแถวแล้วนะคะทุกคน ถึงงานแล้วคือถึงงานแล้วก็คือเราจะจัดระเบียบในการตั้งแถวตั้งแถวรอถ่ายรูปกับน้องนะคะว่า คือจะไม่ให้วุ่นวายนู่นนี่นั่น ถ้าใครจะถ่ายรูปกับน้องก็คือรอรอถ่ายรูปได้เลย นี่ค่ะต้องต้องเราต้องจัดระเบียบกันแบบนี้ค่ะ เลิศ เลิศสด ข้ามหัวข้ามหลังอยู่
ใจ น้องก็ยืนเมา เขา ก็ได้
ว้าวน่ารักมากเลยค่ะพ่อแม่ เอฟ ซี เขาต่อแถวถ่ายรูปกับอีหล่าเด้ออย่าว่าเด้อ ว้าวโอเคค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน
อุ้ย
Official ด้วยนะจ๊ะ โอเคจ้าสวัสดีจ้า
เรื่องอะไรบ่